สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อืม สบายดีพ่อพี่น้อง เมาเมากันต่อค่ะทุกคน เก๋ไหมดูสิ ฉันใช้ฉันจะใช้หลอดมัดผมด้วยแหละ ฉันจะใช้หลอดมัดผมด้วยแหละ เกลาดูสิเกลา เกลามาริบาสิ สบายดี สุขีมันเสมอมั่นครบแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเมรุติลาฮัทที่ถั่วพูได้ของยัง ตอนไหนอันนี้ เฮ็ดกับข้าว
ตอนได้ยินเสียงดิ่งกระเทียม
เสียงดิ่งเนี่ย ก็ล้อนี่ตัวก็แลนล่างมือล่างอย่างเนาะ ล้อใส่เข่าเรียงตัว ไม่ใช่เอามาแบ่งมาให้ ฮะ ไม่ได้เอามาแบ่ง วันนี้ลาบป่าค่ะ ลาบป่ายั่วๆจ้ะแม่ บอกพูดหมดแล้ว
ต้มของอีดีเอามากินไว้
ฮะ มันทำไม
เอามาไว้ให้
มันเป็นอย่าง
ต้มข้าวอีดีไม่ได้มาไว้ให้
อย่างได้รับแล้วขอบคุณค่ะ
แต่มันเพิ่ม
มาดูโหนกระแส เข้ามาอีกรอบเหรอยาย คอยลืมเอา iPad มา <laughs> เดี๋ยวขัวป่าแล้วก่อน ขัวป่าก่อนเดี๋ยว ขัวป่าให้ยายก่อน คุณแม่ค่ะเปิดไฟเนี่ย วิน เอา เงือดไหล <laughs> บอกเปิดไฟแห่งกระดาษ
เฮ้ย เรากันหรือเปล่า
มันบ่แม่นปูดหรอ คนไงก็บ่ซื้อไป
เนื้อมา
เกรงใจเตี่ย
ใจเมีย
โอ้ย
เรื่องนี้ต้องหลบเมียได้ดี
โอ้โห เงินไหล
แล้วไป
บัวล่ะบ่ได้ลงมือ
จ้างอะไรของเขา
ไปตัดน้ำแผล อดีตนางแคบ
ไปเปล่า
หัวสักเลยใหญ่
เดี๋ยวเยอะ
ไปเปล่า แน่จริงอ่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย
เออเสร็จแล้วก็ไปรับจ้างตัว
เดี๋ยวให้พักคนเนี้ย
เออไม่ต้องพัก เติมอยากพักคุณพักผ่อน
เออ พ่อใหญ่ นี่แหละเราซื้อเราเลยเอาให้ยาย
ซื้อก็ซื้อหามาพักให้พักให้เนี่ย
ต้องมาปักหลายตัว
อะไรก็พอกิน
เฮ็ดลาบปากเกิน เดี๋ยวสิพาไปเอาใจมดแดงยาย ผิดกฎบ่เนี่ย ฮะ เฮ็ดลาบปลาผิดกฎบ่ <laughs> อย่าว่าอย่าว่าปิวเด้อ ทำกับข้าว โอ้ยเนาะกันมาข้างนอก สนมหวานสวัสดีค่ะ ไม่ให้ลาบปลาทุกกินเนี่ย เสียงเพลงดังวอนวอนมาจากบ้านทุ่ง ไปเนาะ ใช่ไหมล่ะ มาดิ้นรนให้ฝันฝ่า เดี๋ยวเดี๋ยวหามีเรื่องสิบอกสู่ฟัง ไป exclusive มาแล้วแต่ว่ายังไม่พูดที่นี่เดี๋ยวอันนี้อยู่ คุณแม่ พี่ทุเรียนสวัสดีค่ะมีเรื่องสิบอกสู่ฟังเด้อ เรื่องอันน้องเละน้องอันวอเตอร์เมลอนน่ะ เออ อันนี้ telephone สายตรงแล้ว อดบ่ได้ ตอนแรกว่าสิบ่เผือกดอก ก็เลยว่าอุ๊ยคุณเพื่อนมีเพื่อนเป็นดาราอยู่ตัวนี่ลืมข่าว <laughs> ลืมข่าวว่าเจ้าของก็มีเพื่อนเป็นดารา คุณพี่ โอ้ยบ่เห็นหง ยู เอส เอ สวัสดีค่ะเอาขอบคุณอ่ะ อ่าแม่แม่แม่นะคะ พี่ชาเขียวเจ๊เผือกเจ๊เกียว สายแม่ดันเด้อค่ะเด้ออีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมไปกดโคนกระสวยให้โซเฟลาเด้อหาพ่อบ่คะหาพ่อบ่ ติดแฮชแท็กโซเฟลาน่ะมันก็ขึ้นอยู่แฮชแท็กโซเฟลานิว มันน่าจะขึ้นอยู่นะคะติดแอดติดแอดขนาด อีกน้อยเดียวอีกสิบโต <laughs> อีกสิบคนนักเรียนน่ะน่ะ อหย่าง ค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ สำบายดีก่อน อีกสิบคนนักเรียนเปิดรับสมัคร ที่กำจะถูกเก็บ ฮะ
ก็แค่ตัวเดียวเนี่ย เดี๋ยว
เออ
แต่เนี่ยอะไรบ้า
ก็มีเอาไว้ในตู้แช่เราเฮ็ดจังได๋ ฮะสิเฮ็ดจากโตให้ตามใน
มันปวดใจแล้วเฮ็ดมันได้ใส่บางอย่างพวกนี้
ในสองปิด
ใช่อย่างไรโอ้ย
เอากระย่านมันเน่ามันหยั่ง เอาเฮ็ดบ่เป็นเนาะ พี่ค่ะ สำบายดีเพราะไปโซอันนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแลงเขาเว้ากันม่วนๆมื้อแลงมื้อแลงเด้อพ่อแม่พี่น้องอันนี้มาเล่าข่าวเด้อคุณพี่ทุเรียนค่ะ มาเล่าข่าวไป โอเคโอเคโอเค เอาเอาเอาเดี๋ยวสิไปเอามดแดงเด้อ จะตาก โอเคโอเคโอเค เอามีดดวงใด ไปเอาไปเอามดแดงมาให้ยาย ไปเอามดแดงจะจะสิมาสุฟังตายแล้ว เอาอีหยังไปใส่วะ
หมอเอาหมอ ผู้เขียนถังอ่ะ
เป็นตะกัดกระเทยบ่ คุณแม่
เอาน้ำใส่ด้วย
สิเว้าอีหยังสุฟังไหน
สวย
จ๋า
สวยนะ
เอาให้จังเด็กอ้ายกินกับแมงจีนูนค่ะ เอามา
คุณนะคะไง
เอาเอานี่ล่ะมันตั้งใจหางมันได้ เอออย่าลำใหญ่ ซ้ำนี่ล่ะ จะเอามดแดง ผู้ใด คุณพี่ทำนาเด้อสวัสดีค่ะคุณพี่ จะอ่านเพื่อนเฮง ฉันลืมไปว่าฉันมีเพื่อนเป็นดารา ฉันเลยโทรฉันเลยอันทักไปหาเพื่อนฉัน โอ้ยตายแล้วมีแนวสิเมาโอ้ยตายแล้วมันช่าง มันช่างโหดร้ายซะเหลือเกินพ่อพี่น้องค่ะ <laughs> พอดีคุณเพื่อนอันเพิ่งจะไปถ่ายงานกันมาว่าสั่น เออ เขาว่า ว่าสั่นว่า ลืมไป บ้านมันเลยย้ายไวไฟ ยากแนวกินมาเนี่ย แต่ว่าฉันสิบอกว่าฉันน่ะลืมไปว่าฉันก็มีเพื่อน <laughs> เพื่อนฉันก็เป็นดาราเออ ก็เลยว่าอีดอกเล่าให้กูสิเล่าสิแม่เขาเป็นตัวแม่เลย อืม ค่อยเราคิดฮอดพระเจ้าว่าสารยาย ค่อยบอกให้นางขึ้นอันมาอันนี้อยู่นางบอกนางอันไปกับเพื่อน อยู่พัดช้าว่าซั่น หางมดแดงไปจะใส่ เอาหางนี่ล่ะ ใส่คุณพี่กุหลาบสวัสดีค่ะ ปรึกษาอีหยังอีกเนาะ เอามดแดงปัญญา เอาหมกม่วงกำลังสิไง แม่นบ่ล่ะยาย <laughs> เฮ้ย เฮ็ดจังใดล่ะ โอ๊ย เอาเอาเอา ลงหัวข่อยยาย <laughs> อันนะ เอา เอาล่ะ <laughs> อุ้ยตายแล้ว มาเป็นตะคุ้มค่าแท้
สวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว เข้าข้างในแล้วยาย โอ้ย ตายตาย ได้บ่ล่ะ มุเจ้าว่าได้บ่ ฮะ โอ้ย เอามันดนตรีเพลงเขาเพิ่นเปิด เจ้าก็รู้อยู่มันย่านอันเพลงคักก็ย่านอันแต่ไม่ไหว เออ เอา Wi-Fi เป็นอะไรไปดูซิ ฮะ <laughs> ผู้ใดบอกเพื่อนค่อย <laughs> ไม่หอนให้ทำอะไร
ให้สมัครที่หนู
ฮะ เออกระสวยไปบทสุย่างนั่นล่ะเนาะโอ๊ยตานาย เห็นบ่ <laughs> พี่เห็นก็ได้ เป้าว่าตัวไหนโอ๊ยตายแล้ว อย่าป้อมต่ออีหยังเบ้ากันเล่นๆเนี่ย ทำอะไร
สมัครที่หนู
เอาอีเมลมาดิเอาอีเมลเก่าก็ได้เอาโทรศัพท์ไม่เต่ามาก็คีให้ เร็วๆ เงือกหลัก <laughs> หมดแดงกัดก้อยยังฮะ โอ๊ยตายแล้วไปทางบอบบาง เอาเบอร์โทรมาก็ได้มันต้องใส่ซิม ใช่แล้วเพื่อนดูสิ ฉันเอาหลอดมาติสะดุดบอ สะดุดบอมันเป็นอย่าง Wi-Fi คือ Wi-Fi แบบไหน ฮะ ใบหม่อนอันนี้ใช้ Wi-Fi ได้ไหมนี่ ก็ใส่ได้อยู่นะ Instagram ล่ะ ให้โทรศัพท์ให้ลูกหลานก่อน อ่ะมันก็ใส่ได้อยู่ข่อยก็เข้าบ่ได้